สวัสดีครับ พี่น้อง คนฮักงัวทั้งหลายนะครับ เช้านี้ โบโบฟาร์ม พบพ้อกับ พ่อแม่พี่น้อง เช่นเคยนะครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันพุธ ที่ 24 มิถุนายน 2563 นะครับ โบโบฟาร์มนะครับนำพา ทุกท่านมาเบิง งัวน้อยตัวนี้นะครับ เป็นลูก ของ CY 096น้องเสาหานะครับนี่ อายุ1 เดือนเต็ม ครับมื้อนี้24เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับ ครับดู ใหญ่ครับโครงสร้าง แข็งแรง อยากออกแล่นเรียนอย่างเดียวนะครับ แต่เจ้าของก็บ่มีเวลาเช้ามากอะ หาตัดหญ้าให้สู้กินแล้วก็ออกไปทำงานนะครับ เย็นมากก็ตัดหญ้าอีก นะครับ เป็นงัวกระช่างคือว่าละโบโบฟาร์มนะครับ พุ่นละวันหยุด จังสิได้ปล่อย ลงแปลงหญ้านะครับ ปลูกหญ้าลูซี่ไว้ ประมาณไร่หนึ่ง นะครับ ตอนนี้มีงัวในคอกอยู่3ตัวนะครับ แม่ลูกแล้วก็ ตัวผู้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวผู้นั่นก็อายุ ปี2 เดือนนะครับ ครับ กินนม แม่ดีนะครับเสาหา นี่แหละครับ แม่รักนะครับ แม่ประจำคอกของโบโบฟาร์มนะครับ เป็นงัวบ้านๆนะครับ ก็ ใส่แนวทางการพัฒนาสายพันธุ์ก็คือเอา น้ำเชื้อ ของพ่อพันธุ์นะครับที่ดีนะครับ มาใส่นะครับ เพื่อ สิพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ ให้ออกเป็น เอาเน้นนักบรามันนะครับอยู่นี่ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บรามันมาแห้งซะเหลือเกินนะครับ พร้อมกับสีแดงอีกต่างหากนะครับ อีสานเฮาเล่นสีแดงนะครับ แต่โบโบฟาร์มก็ยังบ่ทัน มีทุนมีร่อนดอกครับที่หาแม่แดงมาไว้คอกนะครับกะทิ นี่ละเฮ็ดแบบนี้ละ คอยเฮ็ดไปนะครับ เพราะว่า เราเพิ่งเริ่มต้นบ่กี่ปีนะครับ ความรู้ก็บ่ทันได้หลาย นะครับถึง องค์ประกอบหลายอย่างนะครับบ่สมบูรณ์ เต็มร้อยปานใดนะครับเอาพื้นใจก็อยากเล่นเลือดร้อยพุ่นละ นะครับ แต่ว่ามัน องค์ประกอบมันบ่ไปน้ำใจนี่แหละ <laughs> นะครับเบิ่งทั้งแม่ทั้งลูก ครับเช้านี้โบโบฟาร์มนะครับ ก็ต้อง ขอลาพาจาก นะครับ พี่น้องชาวงัว ผู้มักงัวทั้งหลายนะครับ ไปก่อนนะครับพ้อกัน คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ เช้านี้ โชคดีมีสุขสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับ